สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Gardener Channel ของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็ ตกมา 2-3 วันแล้วนะครับ ตกไม่หยุดเลย แดดก็ ไม่ออกเลยนะครับ แทบจะไม่มีแดดเลยนะครับ สวนก็ไม่ต้องรดน้ำมากมายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน น้ำนี่ ไม่ลดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านมา ชมยอดที่ผมได้เสียบข้างเอาไว้นะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ยังเขียวอยู่นะครับ ต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ ปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ซึ่งผมได้ เสียบยอดเอาไว้นะครับ เป็นพันธุ์หลินลับแลนะครับ เสียบไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ยอดที่เราเสียบไว้นะครับ แบบนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะว่า <laughs> ยอดค้ำยอดดำ นี่นะ ถ้าเขาติดยอดของเขาจะเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวให้แน่ใจมาเปิดดูนะครับ แต่ว่า ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ไม่รอดแล้ว แบบนี้ไม่รอดแล้วครับ ผมเสียบตั้งแต่วันที่ 10 นะครับณตอนนี้ก็ 10 กว่าวันแล้ว อาทิตย์ที่แล้วยังยอดยังเขียวอยู่เลยนะครับ แต่ว่ามาดู <laughs> อาทิตย์ วันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ ยอด ดำไปแล้วนะครับ ไม่ติดแล้วนะครับ อย่างนี้ เพราะเคยมีประสบการณ์อยู่นะครับ ถ้าติดยอดของเขาจะเขียวนะครับ อยู่ในนี้จะเขียว เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูนะครับ ถ้ายอดไม่ติด จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ดำเลยครับ นี่นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าติดก็เขียว ถ้าไม่ติดก็นี่นะครับ จะคล้ำดำเลยนะครับ ดูง่ายๆครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็เสียบใหม่นะครับ ไม่ติดก็เสียบใหม่นะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ รอยแผลนะครับ เน่าหมดแล้วนะครับ ไม่ติดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าใครท่านไหนที่เสียบแล้วไม่ติดก็อย่าไปเสียกำลังใจนะครับ มันมีติดมีไม่ติดได้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำไป มันก็จะเริ่มติดนะครับ ถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็ตายมากกว่าติดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ติดมากกว่าตายนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ ถ้าไม่ติดเราก็เสียบใหม่นะครับ ถ้าใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ